สบายขับขี่กับอีซูซุสวัสดีครับ ไฟส่องสว่างของรถยนต์นั้นพัฒนาไปเรื่อย และตอนนี้ถึงยุคสมัยของ LED ครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าหรือไฟท้ายก็ตาม ซึ่งรถใหม่ๆ จะออกมาแบบทั้งสว่าง สวยงาม กลมกลืน อย่าง All New Isuzu ทั้ง Mu X และ D-Max ที่ไฟหน้าเป็น Bi LED Projector หลอดไฟ LED เป็นที่นิยม เพราะมีขนาดเล็กสว่างมากประหยัดไฟและไม่ร้อนครับ ดังนั้นผู้ที่ใช้รถรุ่นเดิมที่ยังเป็นหลอดไฟแบบเดิมๆ จึงอาจอยากเปลี่ยนมาใช้ LED ทั้งเพื่อประโยชน์และเพื่อความสวยงาม บางท่านก็คิดซื้อมาเปลี่ยนเอง ซึ่งต้องระวังครับ อย่างแรกคือ LED ที่หาซื้อได้ทั่วไป อาจไม่ได้มาตรฐานเท่าที่ผู้ผลิตรถยนต์จัดทำมา ความสว่างน้อยกว่า และ LED ของรถรุ่นใหม่นั้น ยังออกแบบรวมหลายหลอดเพื่อการกระจายแสง ประกอบเข้ากับโคมโปรเจคเตอร์เพิ่มความสว่าง ยังมีข้อควรระวังอะไรอีก ตอนหน้ามาคุยกันต่อ สวัสดีครับ